เอาละครับคุณผู้ชมเรามาต่อกันใน part ยี่สิบสอง กันนะครับ ต่อจาก part ที่แล้วนะที่สับครึ่งหนึ่งนะคุณผู้ชม ไปดูกันต่อเลยดีกว่านะครับ Enjoy ครับ เอ่อ อ้าว ตัวอะไร อีกแล้วเหรอ สู้อีกแล้วเหรอ โอ้โห นี่แน่ ยังไม่ได้ฮิวตัวเองด้วย โอ้สองตัว อุ้ย เรา มัน มันเงยหน้าตี เรียบร้อยครับ อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ ว้าว โอ้ เฮ้ย เดี๋ยว ผู้ เดี๋ยว โอ้ ตีสองหลอด โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้ย อือหือ โอ้ย นายจะไม่ให้เราได้ฮิวเลยใช่ไหม ได้เลย นายไม่ให้เราฮิว เราไม่ฮิวก็ได้ เอ้ย ไม่ได้ เราต้องฮิว นี่แน่ นี่แน่ โอ้โห โดนตีไม่ได้แล้ว คุณผู้ชม โดนตีไม่ได้แล้ว โอ้ย อือหือ ว้าว อืม โอ้ย ผมฮิวไม่ได้แล้ว ฮิวได้แล้ว อะไรเนี่ย ฮิวได้ ฮิวไม่ได้ นี่แน่ อืม เรียบร้อย เรียบร้อย เฮ้ย อย่า ว้าย สองทีติดเลยเหรอ เว้ย อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห อืม อีกเหรอ โอ้โห แย่แล้วคุณผู้ชม แย่แล้ว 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 ยิงโซรัวๆเลย นี่แน่ อืม นี่แน่ หนาหนาอย่าขี้โกง เออ มันโหดมากเลยคุณผู้ชม เฮ้ย ข้างบน อ่า เปลี่ยนชามแป๊บ ชามแตก อ่า คุณผู้ชม อันนี้คือโซที่ผมเพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือเราจะเจนโซได้มากขึ้นนะครับ ถ้าเราใช้ตะปูตีศัตรูนะครับ กับอีกอันนึง เราใช้โซแล้วจะ อ่า ยิงแรงขึ้นอ่ะ ยิงโซแรงขึ้นนั่นแหละ มา คุณผู้ชม ได้เวลาเรากลับมาล้างแค้นกันแล้ว มาเลย ดูสิโซโซโอ้โหยิงลูกเบิ่ม แล้วโคตรแรง โอ้โหมันกระโดดตีด้วยเว้ย อืม ตุ้ม โอ้โห เราต้องยิวก่อน เพราะบอสมา อืม มาบอส นายตีเราแรงมาก นี่แน่นี่แน่ นายนี่แน่นายตีเราแรงเราก็ยิงนายแรงนะ นี่แน่นี่แน่ มาเรารู้แล้วเรารู้สเต็ปแล้วยิงโซใส่ นายทำอะไรเราไม่ได้หรอกนี่แน่ แล้วก็ยิงโซใส่แล้วก็ยิงโซใส่ นี่แน่อืมเราแค่ไม่โดนนายตีเราก็ไม่ต้องฮิวเลือด นี่นี่ นี่ยิงโซ ยิงโซ เจ็บแล้ว เจ็บมาดิโซเราแรงเห็นเปล่าโซเราแรงนี่แน่ยิงตีแล้วก็ยิง อืม มันเหมือนเขาเป็นหัวหน้าหัวหน้าของผู้ทรยศนะครับ คือเขาคือใครก็ไม่รู้ ทีเนี้ยผู้ทรยศของเขาหมายถึงอะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชม อุ้ยถ้าอุ้ยเดี๋ยวยังจะโดนอีก อืม เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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  อืม โอ้ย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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ละ อืม ยิวก่อน โอ้ย โอ้โอ้โอ้เราต้องตีก่อน เราต้องตีเอาโซอ้าวเรียบร้อยครับ โอ้โห โหดเหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไป เสร็จปุ๊บมีอีกเฟสป่ะเนี่ยไม่มีนะ อ่าเราไปทางด้านซ้ายมือแล้วคุณผู้ชม ทีนี้เราไปไหนอ่ะ อันนี้คือที่ไหน อุ๊ย หรือว่าที่นี่เปล่า อุ๊ยนี่แน่อ้าวขออภัยครับ พัก enter เหรอฮัลโหล อันนี้คือใครอ่ะผมขอได้ไหม ปกป้อง ฮะ ขอฮิวแป๊บนะคุณผู้ชม อันนี้คือที่ใด อุ๊ยเป็นงี้เลยเหรอ เดี๋ยวอันนี้คือลังเหรอลังอะไรอ่ะ ลัง แปลกๆนะ โอ้คุณผู้ชมอันนี้คือราชินีหรือเปล่าเนี่ย ผมว่าใช่ ผมว่าคือราชินีแน่ๆฟังได้ด้วยฟังสิ
Akomanya.
อ๋อ ผู้รอดชีวิตอีกหนึ่งตัวอย่างนั้นเหรอ เจ้าคงเดินทางมาไกลมากเลยสินะเพื่อมาหาข้านะ เจ้าสิ่งนั้นต้องการความช่วยเหลือจากข้าเหรอ หรือว่าเส้นทางที่เจ้านั่นเดินไป มันนำพาไปผิดที่ผิดทางกันล่ะ งั้นก็เป็นเรื่องจริงสินะ ความจริงนั้นคือสิ่งที่เจ้ากำลังรออยู่ ไม่ใช่อย่างที่เจ้าคิดหรอก ความจริงที่เจ้ารออยู่นั้นเป็นสิ่งที่แตกต่างออกไปมาก ข้ามีของขวัญให้กับเจ้าด้วยนะ ครึ่งหนึ่งจากส่วนที่หายไป เมื่อมันรวมกัน พลังที่ยิ่งใหญ่ก็จะถือกำเนิดขึ้น และเส้นทางข้างหน้านั้น ก็ต้องการพลังที่ยิ่งใหญ่นั้นด้วยเช่นกัน โอ้ อะไรอ่ะ White Lady เขาชื่อ White Lady คุณผู้ชม อุ๊ย White Fragment คืออะไรอ่ะ เราขาดอีกครึ่งหนึ่งแล้วเอาจากไหนวะ
L R.
เจ้าได้เจอกับเด็กผู้หญิงคนนั้นแล้วใช่ไหม เธอเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งมากใช่หรือเปล่า เธอน่ะ แข็งแกร่งทั้งจิตใจและร่างกาย ซึ่งเธอนั้นก็เหมือนภาพสะท้อนกับแม่ของเธอยังไงล่ะ แม้ว่าทั้งสองจะได้รับอนุญาตให้เจอกันแค่เพียงน้อยนิดก็ตาม ข้าน่ะ ไม่เคยนึกไม่เคยตำหนิสิ่งที่ได้ต่อรองไว้กับมังกรตัวนั้นเลยนะ แต่เอาจริงๆแล้วกลับรู้สึกผูกพันกับสิ่งที่เกิดมานั้นมากกว่า ข้าจินตนาการเอาไว้อย่างมาก ว่าเจ้าทั้งสองนั้นจะได้เป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่งที่พึ่งพากันและกันได้ โอเคครับผม ว่าแต่อีกครึ่งซีกผมจะไปหาจากไหนวะคุณผู้ชม อืม แต่เอาจริงๆนะคุณผู้ชม ความรู้สึกผมเลยทำไมผม ผมรู้สึกไม่ไว้ใจ White Lady เลยอะ เออ แปลกๆนะ ผมคงคิดไปเองแหละ อืม แปลกๆ แปลกๆ แต่ผมว่า อืม ยังไงดีวะ คุณผู้ชมเห็นที่อยู่ข้างใต้ผมป่ะ มันจะเป็นรูปเหมือนหนอนตัวใหญ่ครับ ผมว่าน่าจะเอาดอกไม้ไว้ที่นั่นแหละ ผมว่าชัวร์เลย ดังนั้นผมต้องผ่านฟ็อกแคนยอนทางด้านขวามือใช่ไหม มาคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขอกลับไปที่ อ่า Racing Ground ก่อนนะ มาคุณผู้ชมผมมาถึง Racing Ground แล้วนะครับ ขอ save แป๊บ ทีนี้เราวางแผนกันนะครับ ว่าเดี๋ยวเราจะเอา อ่า เอาดอกไม้ไปให้ใช่ไหม เดี๋ยวผมมาดูก่อนนะว่าจะสามารถเอาดอกไม้ไปให้ได้จริงหรือเปล่านะครับ part เนี้ยแหละ ขอเติม soul แป๊บ เรียบร้อย โซเต็ม มา ผม ผมโดนดุแน่เลย นี่แน่ นี่แน่ สองที ไปเลย แล้วก็ผมต้องขึ้นไปด้านบนตรงนี้ ใช่ปะ นี่ไง ผมโดนเจ้เขาดุแน่เลยอะ โทษฐานทำ โทษฐานทำดอกไม้แตก เขาบอกว่ามันหายากมากยังจะทำแตกอีก เซฟก่อน เผื่อเขาโมโหจนเราต้องสู้กัน ไปต่อได้ไหม ไม่ได้ มา เอ่อ คือดอกไม้แตกอะครับ
Oh, why?
เอ้ย เจ้าทำดอกไม้แตกเหรอเนี่ย มันหายากมากเลย รู้ไหม แต่ไม่เป็นไร ข้ามีอีกเอาไป แต่รอบเนี้ย บอกไว้ก่อนเลยนะ อย่าทำมันแตกอีกนะ มันหายากมากเลย รู้หรือเปล่า รับ อ่า โอเคครับ ดอกไม้
Keta Sanalo.
อันนี้ดอกใหม่นะ จะทำแตกอีกนะ ไอ้หนู โอเค เขาก็บอกเหมือนเดิมครับ ก็คือมันบอบบางครับ ก่อนไปเลยคุณผู้ชม ผมขออนุญาตเซตชามใหม่ก่อน อ่ะ คุณผู้ชมผมเป็นติดมาเป็นตีไกลนะครับ ตีไกลสองอันเลย แล้วก็วิ่งเร็วนะ มา ทีนี้เรารีบวิ่งไปก่อน ผมวิ่งเร็วมากเลย เดี๋ยวเราต้องวิ่งเร็วแล้วก็ไปส่งทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็คือจากตรงที่ผมอยู่เนี่ย ผมต้องผ่านบูเลกไปนะครับ ทางนั้นน่าจะผ่านง่ายกว่า อืม นี่แน่ ตีไกลมาก แล้วก็ไปทางด้านนี้ปะ นี่อ้อมไปอ้อมไป save save ต้องหาทางปลอดภัยนะครับ นี่ทางนี้ ไปเลยยาวๆ โอ้โห อืม อย่า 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 อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งครับ ขอร้อง ขอร้องเลย อย่ามายุ่ง เอาจริงๆนะ ขอร้อง ขอดีๆ เอ้า เดี๋ยวเขาไปไหนแล้ววะ แล้วเขาทิ้งดาบไว้ด้วย ไม่เป็นไร เรามีหน้าที่ต้องทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ โอ้โห พุ่งยาวๆ เสร็จปุ๊บมีมอนดักข้างหน้านี่ผมกรีดร้องเลยนะ อันนี้คือภารกิจนะครับ ภารกิจคือต้องไปส่ง ใช่ไหม โอเค ทีนี้คุณผู้ชมแป๊บนึงนะ จากตรงที่ผมอยู่ตรงนี้ ไปทางด้านซ้ายมือ แล้วก็ไปทางซ้ายมือขึ้นไปข้างบน แล้วก็ไปยาวๆเลยอ้อมลงมาข้างล่าง ไกลโคตร โอ้โห ผมต้องไป Forgotten Crossroad แล้วก็ไปทางซ้ายมือนะครับ แล้วก็ลงมาข้างล่างตรงทางตรงนั้น นี่ผมดูทางแล้วคุณผู้ชมไปทางด้านซ้ายมือนะครับ ยาวๆ แล้วก็เดี๋ยวไปตรงใกล้ๆกับที่ลงรถด่วนครับ แต่ทีนี้ข้างหน้าจะมีมอนอยู่เพียบเลย นี่ เอ้า ไม่ได้ อุ้ย อุ้ย นี่เขาจะระเบิด เราต้องรีบจัดการเขาก่อน เฮ้ยผม เหมือนไอ้ที่ชามที่ผมใส่มันจะเก็บเงินได้ไกลแฮะคุณผู้ชม ผมก็ไม่ได้อ่านเลยนะว่ามันเก็บเงินได้ไกลมากอุ้ยเดี๋ยว วิ่งเป็นนารูโตะเลยบ้า เรียบร้อยป่ะ โอ้เอ้ยตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้ไปแล้วใครอยู่อยู่เลยตัวนี้ไม่เอา เรียบร้อยผมขอเก็บโซก่อนนะน่าเราต้องใช้โซไว้ยิงคุณผู้ชม อันนี้เราต้องขึ้นไปข้างบนนะ ขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปบนนี้นะโอเค แล้วก็ไปทางนี้ เราต้องไปยาวๆเลยทางนี้ มาเราค่อยๆไปครับ เราค่อยๆไปนะ นี่เน่อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ระเบิดเร็วรีบระเบิด โอ้โห นี่ทางซ้ายมือ ใช่ป่ะ ใช่แล้วก็ทางซ้ายมืออีก โอ้ โอเค เหมือนใส่สองชิ้นแล้วจะไม่สามารถตีได้ไกลขึ้นกว่าเดิมนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าจะตีได้ไกลกว่าเดิมนะ โอ้ นี่แน่ นี่แน่ รีบระเบิดเร็ว ตูม โอ้ผมต้องเล่นแบบใจเย็นเลยตอนเนี้ย เออเดี๋ยวก่อนนะข้างบน อ้าวข้างบนมีแม็กพีอยู่เนี่ยผมไปเก็บได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ช่างมันเดี๋ยวค่อยมาเก็บนะคุณผู้ชมนะ แม่โลภซะด้วย ไปทางด้านซ้ายมือ แล้วก็เดี๋ยวลงไปฟองเก้าฟองเก้าเวส เรียบร้อยทางนี้แหละโอ๊ย เฮ้ย ผมขออนุญาตกลับไปใหม่นะคุณผู้ชมนะ มาคุณผู้ชมผมขอใหม่อีกรอบนะ ขอโทษนะครับคุณเจ
Why?
เดี๋ยวแต่อีกแล้วเหรอไอ้บ้าเอ้ยยิ่งหายากๆอยู่เอาไปใหม่ไป ขอโทษครับ มันยากจริงเลย วันนี้ผมจะส่งได้ไหมเนี่ย ผมต้องเซฟก่อนใจเย็นๆ โอ้ เรียบร้อยผมต้องใจเย็นๆนะ เพราะว่ามันค่อนข้างยากเลยคุณผู้ชม ผมต้องโฟกัสผมหลังตรงแป๊บ ไปนี้แหละ โอเค แล้วก็ทางด้านหน้าไปยาวๆเลย เดี๋ยวถ้ารอบนี้ไม่ได้คุณผู้ชมผมอาจจะต้องเป็น part หน้าจริงๆจังๆแล้ว เพราะว่า part นี้เดี๋ยวมันจะยาวเกินนะคุณผู้ชมนะ ต้องขออภัยอย่างสุดซึ้งเลยนะครับ คริสตัลพีคก็ไม่ได้ไป แต่ว่าอย่างน้อยวันนี้เราก็จบในส่วนของ Queen Garden นะคุณผู้ชมนะ คิดซะว่าแบบ ได้อย่างเสียอย่าง ไอเนี่ยตัวระเบิดโอ้โห เนี่ยไปพลาดในตัวระเบิดตัวนี้เนี่ยแบบอย่างเซ็งเลย แล้วคือเขาก็แบบวิ่งใส่แล้วก็ระเบิดตู้มเนี่ยเห็นปะ คือไม่มีโอกาสให้ผมได้แบบหลบเลยอะผมก็ได้ไปตีเขาไง นี่เนี่ยอย่าอย่ามาใกล้ระเบิดใช่ไหม เออ มา เนี่ยแหละ เอ้ยอย่าอย่าอย่า นายนี่ก็กระโดดใส่อย่างเดียวเลยเนาะ ทางซ้ายมือ ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้ขึ้นบน ผมจำผิดเฉย นี่ขึ้นไปทางนี้ นั่นแหละ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหนอน แต่ว่าเราสามารถข้ามไปจากตรงนี้ได้เลย ใช่ไหมนี่ นี่แหละเรียบร้อยแล้วเราก็ลงไปด้านล่าง โอเค เขาตัวแตกเสร็จแล้วเราไปทางนี้ เนี่ยแหละตรงนี้แหละคุณผู้ชม ตรงนี้แหละที่ทำให้ผมต้อง เสียดอกไม้ไปอีกหนึ่งอัน นี่เนี่ย นั่นแหละเอ้าเขาโดนหนอนงับได้เหมือนกันเหรอเนี่ย แม่ผมใจร่มใจร่มผมไม่รีบผมไม่รีบผมไม่ใจร้อนนะครับ รอบนี้ไม่อีกแล้ว ไม่ใจร้อนอีกแล้ว นี่แน่นี่แน่อุ้ยพ่นพ่นพ่นนี่แน่ พ่นอีกแล้วขยันพ่นซะด้วยเราเนี่ยนี่แน่ นี่แน่ ตีทะลุเอาเน้นตีทะลุเอา เสียว เนี่ยมีตัวข้างหน้าอยู่อย่านะจำได้นะไอ้หนุ่ม ทีนี้เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างนะฟังกัตเวสนะคุณผู้ชมมา ไปทางนี้อ้าวกดผิด ไปทางด้านนี้โอเค โอ้ยโอ้ยโหสูงเกินเดี๋ยวก่อน นี่เหรอ ทางนี้ใช่ไหม เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะทางนี้ใช่ทางนี้ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราไปที่ Queen Garden โอ้โหไกลมากเลยคุณผู้ชม ลงไปทางด้านล่างใช่ไหมแล้วก็ไปตรง Queen Station นะครับ แถวนั้นก่อนเราไปหยุดคุยตรงนู้นก่อน อ่า นี่เนี่ย ลงไปด้านล่าง ค่อยๆลงไม่รีบรีบไม่ได้ รีบเดี๋ยวเสียหายหลายแสน ลงไปข้างล่างเรื่อยๆค่อยๆลง นี่ ภารกิจนี้ สำคัญยิ่ง ไม่รู้เราได้อะไรด้วยแต่ว่าเราต้องไป อันนี้ไม่ใช่ ลงไปข้างล่างนู่นนั่นแหละตรงนี้นิดนึงอ่า ก็นี่โอเค ไปทางซ้ายมือ โอเคมาซ้ายมือคุณผู้ชม ใกล้ถึงเฮ้ยอย่าบอกนะว่ามีมอนดักจริงด้วย นี่แน่ มอนดัก ตีนี่แน่ เขาไม่ระเบิดใช่ไหมโอเค นึกว่าเขาจะระเบิดตกใจเลย เรียบร้อยลงมาข้างล่าง ปุ๊บ เราก็เอาลงไปข้างล่างต่อ ยาวๆ อุ้ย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 ตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้ ตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้ตัวระเบิด ตัวระเบิดมันชอบเล่นขี้โกง นี่ ลงไปเลยไอ้หนุ่ม นี่อย่า ไปทางด้านซ้ายมือต่ออีกนิดนึง อย่าเรารู้เรารู้ ลงไปข้างล่างโอเคข้างล่างแล้วก็ไปทางซ้ายมือไปที่ Queen Garden หรอไปได้หรอแป๊บนึงนะคุณผู้ชม เราต้องไปทางซ้ายมือ มันไปโผล่ Queen Garden จากบ้านนั้น ผมว่าผมไปทางซ้ายมือดีกว่าคุณผู้ชม อ้อมข้างล่างผมไม่แน่ใจว่าจะผ่านบ้านนั้นได้ป่ะนะครับ นี่เรียบร้อย เนี่ยทางนี้แหละ เราไปผ่านตรง Queen Station ดีกว่า เราก็ไปทางด้านซ้ายมือตรงนี้ โอ้โหอันนี้มันอันยากด้วย ผมต้องระวังนี่ค่อยๆตี เราต้องไม่ตีตัวตัวระเบิด เพราะว่ามันจะเสี่ยงไป เนี่ยทางนี้ไปได้ปะ เฮ้ยตกใจหมดอยู่ใกล้ทำไมหรอนี่ไง หวังว่าจะลงน้ำกรดได้นะเอ้ยเอ้ยโอเค ถ้าลงไปแล้วคือดอกไม้พังนี่คือผมกรีดร้องเลยนะ ไปทางด้านซ้ายมือนี่แหละ ใกล้ถึงแล้วสู้เขา เราต้องตรงไปแล้วก็ขึ้นไปทางด้าน เฮ้ยไปทางซ้ายมือใช่นั่นไงกลมๆเราต้องให้คนนี้ไปก่อนไอตัวเนี้ย ไอตัวบ้าเนี่ย ไปสิเพื่อนยืนรออะไรเรานี่แน่ นี่แน่ นายไม่โอเค นายไม่แผงดิสนะ นึกว่านายจะแผงดิสอีกรอบ ผมว่าผม ผมต้องเชื่อมั่นในตัวเองคุณผู้ชม มาหลังตรงหลังตรง เชื่อมั่นในตัวเอง โอ้ยเชื่อมั่นว่าจะทำได้ นี่แน่ ผมว่าผมโดน แมลง มันจะมีแมลงตัวหนึ่งที่เขาปามูแมลงใส่เราคุณผู้ชมแมลงที่ปามูแมลงผมว่าผมโดนแน่เลย เนี่ยตัวเนี้ย ผมไม่ชอบเลยอะ อุ้ยตีตีแล้วหนีก่อนนี่แน่ เราต้องค่อยๆจัดการเขาทีนี้ทีหน่อย ไม่งั้นอันตรายแน่ๆทางนี้ใช่ปะ นี่ไง แล้วก็ไปทางซ้ายมือ น่าจะได้ เรียบร้อย ทางนี้ป่ะ ซ้ายมือ นี่แหละเดี๋ยวต้องผ่านทางนี้จริงด้วย นี่แน่ นี่เรายิงเลยแล้วกัน เพราะว่ามัน เพราะว่ามัน มันกระโดดแบบผมเดาทางไม่ได้อ่ะ นี่ไงโอ้โหเกือบแล้ว นี่แน่ นี่แน่ หมดยัง หมดบ้า หมดเถอะ หมดเถอะ นี่ไง อุ้ย เนี่ย มันเดาทางไม่ได้ เดาทางไม่ได้ ยิงเลย ยิงโซ จบยัง เฮ้ย โอ้ย นี่ไปนู่น อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง ยิงโซไปเลย นี่แน่ ไปอย่ามายุ่ง โอ้โห เกือบแล้ว โอ้ย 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 วิ หมดยัง หมดเถอะ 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 ใช่ปะ นี่ปะ ไม่ใช่ คุณผู้ชม ไม่ใช่ โอ้โห เวรแล้ว ทางไหนวะเนี่ย ถ้าไม่ใช่ทางนี้ผมต้องไปย้อนกลับไปแล้วก็ลงไปข้างล่างปะ มัน มันคือจุดไอ้นี่ไหมอะ จุดไอ้ลูกของอะไรนะ ลูกของผู้ทรยศอะ อันนั้นปะ ถ้าไปอันนี้ผมต้องลงไปข้างล่างอีก โอ้โห เอาละ อันนี้แหละ อันนี้คือความยากของผมแล้ว ผมไม่แน่ใจว่ามันคือจุดไหนครับ โอ้ย อย่าล่วง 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 โอ้ย ใจหายใจคว่ำหมด นี้ปะ ที่ผมว่าอันนี้แหละคุณผู้ชม ผมว่าอันนี้ ผมว่าอันนี้ นี่ปะ นี่ไง เรียบร้อยคุณผู้ชม เย้ โอ้โห ขอบคุณครับ อ่า คุณผู้ชม ผมทำสำเร็จแล้ว โอ้ย บุตรแห่งผู้ทรยศ หลับไหลอยู่ที่นี่ คุณผู้ชม ผมทำสำเร็จแล้วครับ ดีใจกับผมหน่อยนะ อีอี เออ ทีนี้ โอ้ ผมไปนั่งเก้าอี้พักได้อย่างสบายใจแล้วคุณผู้ชม ทางไหนใกล้สุดด้านล่างปะ โอ้ย เนี่ย โดน โดนรัวๆเลย โอ้โห โอ้ย โอ้โห ผมโคตรฟินเลยคุณผู้ชมตอนเนี้ย ฟินแบบฟินแบบโคตรๆเลย เย้ นั่งพัก โอ้โห ในที่สุด แผนที่ผมตั้งเป้าไว้วันนี้ก็เสร็จไปหนึ่งอย่าง ถึงแม้ Crystal Peak ที่ยังไม่ได้ไปก็เถอะ Queen Garden เราก็เสร็จ เสร็จแล้วทีนี้ ดอกไม้เราก็เอามาให้เรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชม โอ้ ผมขออนุญาตตัดไว้เท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะคุณผู้ชมนะ ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับผม โดย part หน้าผมอาจจะไป Crystal Peak นะครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะได้ไปแล้วแหละ ไม่ได้มีธุระปะปังต้องไปทำที่ไหนแล้วนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ที่รู้สึกสนุกและชื่นชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปออกมาด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชม ไว้เจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีสวีดัต bye bye ครับผม